สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวหล่าเด้อจ้า นี่ค่ะ เอาบรรยากาศนะคะ วันหยุดนะคะ มาฝากพี่น้องเด้อจ้า จ้า สาวหล่าจ้ะ กำลังทำอะไรคะสาวหล่า
สับดอก
สับหน่อไม้ สาวหล่าก็สิมาหาหน่อไม้ นี่จ้า งัดทั้งงัดจ้า งัดทั้งงัด แสนวิวเด้อจ้า แสนวิวให้แน่เด้อ แม่นบ่ <laughs> ขอจักแสนวิวเด้อจ้า
มื้อนี้บ่ได้เห็ดแต่ได้หน่อไม้
นั่นแหละ สาวหล่าก็สิมาสับหน่อไม้ค่ะทุกคน อู้ ยากแฮงกว่าสิได้แต่ละหน่อแม่นบ่ จักแสนวิวให้สาวหล่าแหน่เด้อจ้า เอาดาวหลายๆ นำแหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวหล่านำแหน่เด้อค่ะ ไปจ้า ไปงัด งัดทั้งงัดจ้า นี่ค่ะหน่อไม้
นี่ หน่อนี้กับหน่อนี้
นี่ หน่อนี่กับหน่อนี่ แม่นบ่ สองหน่อ ไป พอได้ต้ม พอได้แกงอยู่ตัวนี้ ไป ไป ไปจ้า ฟ้าว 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 แม่ย่าสิมาพ้อ แม่ย่าสิมาพ้อ <laughs> หยอกหยอกจ้า ไปจ้า
มันบ่ได้แม่ ลักหน่อไม้แม่ย่า
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มีสองหน่อเลยจ้ะ
ซุ่มเบิ่ง ซุ่มเบิ่ง นั่น ได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว
นี่จ้ะ
นี่ หน่อไม้ค่ะ
หน่อไม้ได้แล้วจ้ะ
แสนวิวให้แหน่เด้อจ้า สับยากยากพี่น้อง สับยากยาก
ลักหน่อไม้แม่ย่าจ้ะ นี่เด้อจ้ะ นี่อีกหน่อหนึ่งจ้ะ
เอาเบิ่งทางนี้แล้ว บ่ต้องเข้ามาหรอกลูก
เดี๋ยวสาวหล่าลงไปด้านล่างนะ แดดแฮงเลยจ้ะ
มันหน่อน้อยแฮงเหรอ
แดดฝนคัก
กินส้มตะขอ
แม่ถุง ถุง ถุงบักก็
นี่ค่ะ สาวหล่าก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนาค่ะทุกคน นี่ค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะ มื้อนี้สาวหล่าสิมาลี้นอนเว็นจ้ะ ขี้คร้านเกี่ยวหญ้าจ้า สิพามาลี้นอนเว็น <laughs> ไปเบิ่งกันเลย นี่ พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง
นี่ไงเห็ด เห็ดกินได้บ่ล่ะ
จักเห็ด <laughs> หยัง
กินได้บ่
แม่นเห็ดหัวหญ้า โอ้ กินไม่ได้ ถ้าเห็ดแบบว่าถ้ามันดำๆ แบบเนี้ยกินไม่ได้นี่
ทำไม
เห็ดผีเบื่อ เราเรียกว่าเห็ดผีเบื่อ กินไม่ได้จ้ะ เห็ดแบบนี้
มีหลายแฮงเลยเห็ด
เห็ดผีเบื่อจ้ะ นี่ค่ะ
เขากินอะไรจ้ะ
กินไม่ได้ คนกินไม่ได้ค่ะ นี่ค่ะ หาเห็ดค่ะ
ดีใจเลย
ดีใจเบิด มันแม่นเห็ดกินได้ <laughs> อุ่นเดอีกยอมหนึ่งอะ
โอเค
ไหนคะสาวหล่า อุ้ย บักหลายหนึ่ง
เสียดาย
เสียดายกินไม่ได้ค่ะ โอ้ กินบ่ได้เด้อจ้า เห็ดผีเบื่อจ้ะ ไปจ้ะ ไปหาอีกเบิ่งเผื่อได้ เผื่อหมาน
ปัดน้องล้มเด้อ
นี่ค่ะ น้ำก็เต็มทุ่งเต็มสาพี่น้อง ไปหาเห็ดกันเลยจ้า
ไปเบิ่งแถวต้นมะม่วง
ไป นี่แหละจ้าพี่น้อง หลังจากที่ได้หน่อไม้มานะคะ ก็มาทำการนะคะ ปอกเปลือกมันออกเนี่ยจ้ะ แล้วเราก็มาฝาน แล้วก็มาต้มจ้า ต้มเนี่ยค่ะ ต้มไปเลย ให้มันจืดนะคะ โดยที่ใส่น้ำตาลลงไปนำเด้อจ้ะ มันจะได้จืดไว แล้วก็น้ำตาลก็จะหวานซึมเข้าในเนื้อหน่อไม้นำจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เคล็ดลับนะคะ เป็นหยังหน่อไม้คือหวานแท้ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราก็มาทำการเตรียมน้ำพริกกะปิจ้า เอากะปิมาย่างไฟนี่จ้ะพี่น้อง ห่อใบตองแล้วก็มาปิ้งแบบนี้ล่ะค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาตำนะคะ ส่วนผสมมีอะไรบ้าง พริก กระเทียมนะจ๊ะ นี่ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ มันจะได้ตำง่ายๆ น้ำตาล แล้วก็ผงนัวอูมามิเด้อจ้ะ ใส่ลงไปแซ่บนำหม่องนี้ละจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ตำๆ มันนำๆ แล้ว พอมันแหลกแล้วเราก็ใส่มะเขือเอิกนะคะ มะอึก มะอึกจ้ะ ใส่ลงไปนะคะ ฝานๆ แล้วก็ตำลงไป แล้วก็นวลๆๆ ค่ะ นวลลงไปแล้วก็เสร็จแล้วเราก็เตรียมนะคะ เอากะปิที่ย่างไฟนะคะ ทุกคน มันก็จะหอมหอมเด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เปิดออกก็หอมห่วยๆ นะคะ เปิดออกเสร็จแล้วเราก็จะเอามาลงในนี้เลย ครกนะคะ ครกสากนะคะ บึ้มลงไปแล้วก็นวลๆ ให้เข้ากันนะคะพี่น้อง นวลให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะเตรียมมาค่ะ ปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงที่เราจะใส่เพิ่มเติมนะคะ ใส่น้ำปลา เหยาะ เหยาะ ใส่คำว่าเหยาะเด้อจ้ะ อย่าใส่หลายนะคะ เหยาะน้ำปลาลงไปมันจะได้หอมๆ เพราะว่ากะปิมันมีความเค็มอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ เหยาะน้ำปลาลงไปค่ะ พอตำเข้ากันแล้วก็ใส่น้ำต้มสุกนะคะ น้ำอุ่นเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ต้มสุกแล้วก็ทิ้งไว้ให้อุ่นๆ นะจ๊ะ ใส่ลงไปแล้วก็คุเลงคุเลงจ้ะ ให้เข้ากันนะคะทุกคน สุดยอดค่ะ น้ำพริกกะปิจิ้มกับหน่อไม้คือเลิศมากค่ะทุกคน หน้านี้หน่อไม้ออกหลายนะคะ ก็ต้มหน่อไม้เก็บไว้ในตู้เย็นกินได้หลายมื้อเลยค่ะ บ่ว่าสิต้ม บ่ว่าสิแกงนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ มากินน้ำพริกกะปิจิ้มหน่อไม้กับสาวหล่าจ้ะทุกคน มาจ้ะมา แซ่บๆ นำกันค่ะ